ナルトクロスボルト忍者ボルテージ。
อ๋อมันคันคอแฮะ ก็ต้องขอกราบสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมพบรายการ DEAD IN GAMER กับผมเดชยินดีต้อนรับสู่เกม Naruto X Boruto Ninja Voltage กันด้วยนะครับ <coughs> โอ้อาการคันคอนี้น่าจะหายากอยู่เหมือนกันนะครับ ช่วงนี้มันแบบว่าอากาศแปรปรวนอ่ะโอเคสำหรับเกม Naruto นะครับได้มีการอัปเดต patch ใหม่ในช่วงของอ่าช่วงปลายของ patch เก้าจุดแปด นะครับผมเป็น patch ใหญ่มากนะครับผมซึ่งอัปเดตไปถึง หนึ่งจุดศูนย์สาม จี บี เลยนะครับผมก็คือหนึ่งกิกกับ สามสิบ G อ่าสามสิบ เอ็ม บี นะครับผมซึ่งตัวอัปเดตนี้มีอะไรบ้างนะครับผมก็จะมีในส่วนตัว interface นะครับผมหน้า main menu นะครับตัวของ background ตัวเกมนะครับแล้วก็รวมถึงตัวของรูปแบบหน้ากิจกรรมต่างๆนานาก็คือตัวของ interface เมนูของกิจกรรมนั่นเองนะครับผมซึ่งมีอัปเดตเยอะมากรวมไปถึงตัวของรูปแบบการอัพ skill นะครับผมก็ไล่มาแล้วหลายๆอย่างนะครับผมเราจะมาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับซึ่งผมก็ได้ไปนั่งไล่มาทั้งหมดแล้วนะครับส่วนในตัวของอัปเดตรอบนี้อาจจะพูดลิ้นพันบ้างนะครับพูดติดขัดบ้างอาจจะพูดไม่ชัดนะครับอาจจะเบาบ้างอะไรอย่างนี้หรืออาจจะมีไอบ้างก็ต้องขอโทษด้วยกันนะครับผมอ่ะสำหรับ All-Out Mission Number สิบหก นะครับในส่วนตัว patch นี้มีอะไรบ้างเริ่มจากตัวของเทศกาล Festival Midsummer Part ทู นะครับผมเป็นในส่วนตัว Summer Part ใหญ่นะครับก็คือกิจกรรมตัวเต็มของ Midsummer นั่นเองนะครับผมในส่วนของตัว Midsummer Part ใหญ่นะครับผมก็คือเป็นในส่วนตัวกิจกรรม dungeon พิเศษนะครับมีระยะเวลาให้เราเล่นทั้งหมด สามสิบ วันได้อุปกรณ์นินจา ห้า ดาวนะครับไข่มุกกับตัวของปะการังนะครับผมโดยที่จะมีธีมเป็นในส่วนตัวของ Summer นะครับหรือว่าตัวละคร Summer Break นั่นเองนะครับผมโอเคตัวของอุปกรณ์นินจากับการ์ดจะได้ในส่วนของตัวกิจกรรมตัวของ Midsummer Festival พิเศษตัวนี้นะครับผมก็จะมีการ์ดที่สวยมากสำหรับตัวของเทศกาลนะครับผมหน้าร้อนของทางญี่ปุ่นนะครับผมก็ผมจำชื่อเทศกาลไม่ได้แล้วนะครับผมแต่ก็คงเป็นช่วงของ autumn อยู่ดีนะครับผม Summer Autumn ประมาณช่วงนี้ครับผมก็ในส่วนของตัวงานตรงนี้นะครับผมเทศกาลดอกไม้ไฟของญี่ปุ่นเนาะช่วงหน้าร้อนนะครับผมก็จะมีการ์ดของตัวคาคาชิกับไมโตไกอุปกรณ์นินจาเป็นของไข่มุกกับตัวของปะการังเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันการ์ด skill นะครับผมโอ้โหอันนี้สวยมากนะครับผมคือผมนึกถึงการ์ดเติมของปีแรกเลยอ่ะเป็นการ์ดเติมของช่วงเทศกาลอ่าปีอ่า อะไรนะดอกไม้ไฟนี่แหละครับผมในช่วงของปีแรกเลยนะซึ่งผมเสียดายที่ไม่ได้ซื้อของตัวฝั่งผู้ชายนะครับซื้อแค่ฝั่งผู้หญิง เอ้ยไม่ได้ซื้อฝั่งผู้หญิงแต่ซื้อแค่ฝั่งผู้ชายเออผมซื้อฝั่งของโบรูโตะนะครับแต่ไม่ได้ซื้อของซาราดะแล้วก็อุปกรณ์นินจาห้าดาวครับ เอช พี หกพัน ซี พี สองพันสี่ร้อย นะครับคือบวก power แบบเต็มๆเลยนะบวก power สองหมื่นสี่พัน เลยนะครับอุปกรณ์ชิ้นนี้คือตัวของ power เนี่ยจาก ซี พี นะครับมันได้เยอะมากนะครับผมก็เอาง่ายคือ สิบ ซี พี มันมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยอะครับผมก็ สองพันสี่ร้อย ก็ประมาณ สองหมื่นสี่พัน ประมาณ สองหมื่น ต้นๆหรือไม่ก็คือ หมื่นแปดพัน นะถ้าเกิดรวมกับ เอช พี ด้วยแล้วก็สล็อตหนึ่งช่องนะครับเพิ่ม resistance นะครับผมเอ่อ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของตัว self กับ ไอตัวนี้จะเป็นใบนะครับ ผมไม่แน่ใจน่าจะใบแหละ แล้วก็อุปกรณ์นินจาปะการังครับ เอ ที เค บวก หนึ่งพันหกร้อย นะครับผม Critical สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สล็อตหนึ่งช่องนะครับผม โอเค กิจกรรมตัวนี้นะครับ blah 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 ว่ากันไป login โอเค มันจะมี login ทั้งหมด สามสิบ วันนะครับผม มาที่ All Out Mission นะครับผม ตัวกิจกรรมหลักของตัว patch นี้นะครับผม All Mission Number สิบหก นะครับ ตัวของรายละเอียดตัวโบนัสเราก็แจ้งกันไว้ก่อนหน้านี้แล้ว เพราะตัวเกมมีการอัปเดตล่วงหน้าไปแล้วนะครับสำหรับตัวของสาย Assist สีเขียว และ skill สายสีฟ้านะครับผม โอเค ตามนี้นะครับผม เอ่ออ๋อในส่วนของตัวอัปเดตเพิ่มเติมนะครับ เป็นในส่วนของตัว Limit Break นะครับผมก็จะมีในส่วนของตัว อืมสี่ดาวนินจาการ์ดนะครับผมฮินาตะฮิวงะ Summer Break อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันมาก่อนอยู่แล้วหรือว่ามาทีหลัง อันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆนะ แต่ก็คิดว่าน่าจะมาทีหลังนะครับ อันนี้ฮินาตะน่าจะมาใหม่เนาะแล้วก็เพราะเราพี่นั้นเป็นซากุระนะครับผมนินจาการ์ดสี่ดาวของโทบินะครับผมแล้วก็ห้าดาวของโทบิด้วยเหมือนกัน แล้วก็สี่ดาวการ์ดบูมนะครับคิดว่าน่าจะเป็นของเดอิดาระหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ แต่ว่าอันนี้หลักๆคือสี่ดาวการ์ดเนี่ยมันจะมีของตัวโทบีเนี่ยอันนี้มันจะเป็นในส่วนของการวางระเบิดเดี๋ยวผมจะดูรายละเอียดอีกทีนึง dungeon นะครับให้คุณเก็บตัวของตั๋วนะครับจะเป็นตั๋วแผนที่สีฟ้านะครับในการไปตามล่าไข่มุกหาสมบัติแห่งท้องทะเลว่ากันไป แล้วก็ตัวของการ์ดแจกรอบนี้นะครับเป็นอะไรที่น่าตกใจมาก เพราะว่าเป็นในธีมของฝั่งภาค Next Generation อีกแล้วก็คือฝั่งภาคของโบรุโตะนะครับผมเลยมีความเป็นไปได้อยู่ สองสาม อย่างนะครับผมอ่าปกติแล้วต้องเข้าใจก่อนว่าการ์ดจาก All Out ที่แจกฟรีนะครับจะมีอยู่สองธีมคือธีมเทศกาลนะครับกับตัวของ สอง คือ spoil ตัวละครนะครับผมซึ่งตอนนี้มันเป็น Midsummer มันเป็นเทศกาล Summer Festival ในส่วนของตัวแซมเนี่ยเราแจกตัวของนางาโตะจิระยะโคนันแล้วก็อ่า <laughs> อะไร เออแก๊งนั่นแหละนะครับมันแจกของแก๊งนั้นไปนะในส่วนของวันทานาบาตะใช่ไหมล่ะเทศกาลญี่ปุ่นนะครับแต่ทีนี้มันในส่วนของตัวฝั่งทาง All Out บ้างเนี่ยกลับไม่ได้แจกเป็นในส่วนของธีม Summer ครับแต่กลายเป็นว่าเป็นซาราดะพันปักษาเลยทำให้เกิดได้สองข้อครับว่าอาจจะเป็นซาราดะร่างใหม่ไหมหรือซาราดะร่างเก่านี่แหละแต่ว่า re-kit นะครับผม Limit Break มาเป็นในส่วนของตัวเจ็ดดาวชุดที่หนึ่งของตัวละครซาราดะอะไรแบบนี้ก็มีความเป็นไปได้นะครับเพราะว่าโบรุโตะเนี่ยก็มีร่างใหม่ไปแล้วในส่วนของร่าง วี เอส โมโมชิกิซาราดะเนี่ยก็ถ้าถามว่าจะทำร่างใหม่ไหมอันนี้ก็คิดว่าเป็นไปได้เพราะว่าซาราดะเนี่ยมันเพิ่มเป็นสองลูกน้ำแล้วไงซาราดะร่างแรกเนี่ยมีแค่ลูกน้ำเดียวนะแต่ว่าซาราดะอ่าฉบับ ปัจจุบันเนี่ยผมจำได้ว่ามีแค่มันมันเพิ่มมันเป็นสองลูกน้ำนี่ใช่ไหมอันนี้ผมไม่ชัวร์นะเพราะว่าผมดูโบรุโตะไปจนถึงตอนที่ไปถึงเมืองน้ำนะครับแล้วผมก็ไม่ได้ดูต่ออีกเลยนะครับผมเพราะว่ามันยืดมากมันยืดจนผมแบบว่าโอเคผมพักสามเดือนเลยปะนะครับรอจนมันจบแล้วค่อยมานั่งดูทีเดียวปัจจุบันยังไม่ได้นั่งดูเลยนะครับของรางวัลแจกเป็นในส่วนของตัว tag title นะครับผมนินจาโทประจำแพทนะครับผมเป็นผ้าคาดหัวนะแล้วก็การ์ดกบอัพ ulti เจ็ดดาวนะครับผมโอเคผ้าคาดหัวนะครับ เอช พี หนึ่งหมื่นห้าสิบ จนถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับผมเพิ่มในส่วนของตัว Resistance สาย Annihilation สีม่วงนะครับผมอ่า สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตีบวกเอาเนาะโอเคนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวกิจกรรมแนะนำก็จะมี All Out กับตัวของ Special นะครับผม Round Up โอเค ในส่วนตัวอย่างอื่นก็จะเป็นในส่วนการสอนตัวของไอ้ตรงนี้นะครับ กิจกรรม อี เอ็กซ์ Area นะครับผมก็มีการปรับเปลี่ยนใหม่เพิ่มมานิดหน่อยนะครับผมอ่าอุปกรณ์นินจานะครับก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผมระดับตามนี้ร้านค้าเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวต้องไปเช็คดูนะครับผมมีการจัดอันดับยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ตัวของแท็กก็เหมือนเดิมคือคุณเล่นได้ถึงระดับไหน คุณเอาตัวละครไปเล่นซ้ำกี่รอบหรือว่าอัพระดับไปถึงระดับไหนเนี่ยก็จะได้ของรางวัลตามนั้นนะครับผมโอเค แล้วก็ตัวของอ่าชิโนบิ อันนี้ก็น่าจะเป็นในส่วนตัวสอนการเล่นเหมือนเดิมแล้วก็คือตัวเกมมันมีการอัปเดต patch ใหม่ <coughs> ก็ <coughs> ผมขอโทษไอ ก็อันนี้นะครับผมก็คือมันจะมีแท็กของตัวละครนะครับผมซึ่งเราสามารถอัพระดับมันได้นะครับผมก็เอ่อของผมเนี่ยเล่นมิซุกิไปแล้วนะครับผมเล่นได้ระดับทองแดงนะครับผมขี้เกียจเล่นมากมันเป็นกิจกรรมที่โคตรน่าขี้เกียจแต่ว่าไม่ต้องห่วงคือมันมีเล่นให้ได้ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นก็คือถ้าเกิดคุณว่างเมื่อไหร่คุณก็นั่งเล่นนะครับผมขออนุญาตรับของรางวัลของ patch ก่อนที่เราจะไปแจกแจงแต่ละอย่างนะครับผมอ่ะสี่ร้อยสิบเอ็ดเพชรว่ากันไปนะครับผมก็ตามที่คาดการณ์เนาะ โอเคที่โปรไฟล์เช็คก่อนนะครับผมเอ่อตัวของไตเติ้ลนะครับผมขอเช็คก่อนมิซุกิไม่ได้อัพลงมาในนี้ใช่ไหมเพราะว่าผมได้แท็กของมิซุกิเดี๋ยวต้องไปเช็คในนี้นะครับผมอ่ะขอเช็ค อี เอ็กซ์ Area ก่อนนะครับผมว่ามีอะไรเพิ่มเติมบ้างแต่อย่างแรกที่ผมเข้าไปเช็คแล้วเนี่ยก็คือมีในส่วนของตัวตัวละครเนี่ยมันเอ่อเพิ่มมาใหม่นะครับประมาณ หกเจ็ด ตัวอ่ะแล้วก็ตรงนี้มันแก้บั๊กแล้วนะครับจากเหรียญกระดุมเปลี่ยนเป็นเหรียญเงินนะครับผมโอเคทีนี้นะครับก็จะมีในส่วนตัวไตเติ้ลตัวละครนะครับผมบลาบลาบลามิซุกินะครับผมก็ของผมก็รีใหม่แล้วเนาะนะครับผมตัวละครทุกอย่างมันจะรีใหม่หมดเลย rank ที่เราเคยทำไว้ก็รีใหม่หมดนะครับเพราะว่ายังไม่มีใครเล่นนะครับในตอนนี้โอเคแล้วก็อย่างที่ผมทราบเอ่ออย่างที่เราเคยบอกวันไว้ครับว่าข้อมูลมันถูกต้องถ้าเกิดว่าคุณทำ rank ของตัวละครตัวไหนก็ตามเนี่ยได้อันดับสูงสุดนะครับผมสมมุติเนี่ยผมเล่นรอบที่แล้วนะครับผมเล่นมิซุกินะครับผมผมเล่นตัวของอ่า เทมาริแล้วก็อีกตัวหนึ่งผมเล่นเอ่อใครนะอิทาจินะครับสามตัวนี้ผมเล่นสามตัวทีนี้ผมทำตัวของมิซุกิได้ rank สูงสุดคือ rank สิบสองนะครับผมทำให้ผมได้ของรางวัลนะครับในอันดับ rank ที่สิบสองนั่นเองก็คืออันดับ rank สิบเอ็ดนะครับจนไปถึงตัวของ rank หนึ่งร้อยนะครับผมก็ได้ไป หนึ่งพัน เศษเขียวซึ่งผมก็ยังไม่รู้ว่ามันทำอะไรนะครับเดี๋ยวต้องมาค่อยๆเช็คกันนะตัวของรางวัลอย่างอื่นยังเหมือนเดิมนะครับผม ก็ไอตรงนี้นะครับมันปลดล็อกตามการอัพเลเวลฐานนะครับคือให้คุณเล่นซ้ำบ่อยๆนั่นเองตัวอย่างอื่นก็ยังคงเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับตัวละครที่อัพเข้ามานี่คือผมขำขำแบบฮากากนะครับผมคือเอ่อเดี๋ยวนะผมหาก่อนมันอยู่ไหนวะโคโนฮามารุเว้ยมันอัพโคโนฮามารุเข้ามาแบบฮะแล้วโคโนฮามารุมี ulti แล้วเว้ยคุณโคโนฮามารุมี ulti แล้วถ้าคุณอยากเห็น ulti ของโคโนฮามารุนะครับมาเรามาดูด้วยกันเว้ยโคโนฮามารุมี ulti เว้ยคือแบบ what the fuck เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเรามีสิทธิ์จะได้เห็นโคโนฮามารุในเร็วๆนี้หรือเปล่าที่อาจจะแจกใน SAM เดี๋ยวคือต้องมาดูก่อนนะว่ามันจะมีแอนิเมชันตอนใช้ไหมเพราะปกติแล้วไม่ว่าจะเป็นตัวของรูปแบบการเล่นยังไงก็ตามนะหรือว่าจะมาเล่นตัวของ อี เอ็กซ์ Area เนี่ยมันต้องมีแอนิเมชันการใช้งานเว้ยแล้วคือนี่ มาดูเลย เฮ้ย มี ulti แล้วเว้ย โคโนฮามารุมี ulti แล้ว อันนี้คือแบบ ว้าว โคโนฮามารุมี ulti ว่ะ คือแบบ <laughs> ใครที่ไม่ได้มาเช็ค อี เอ็กซ์ Area คุณจะไม่รู้นะครับว่าโคโนฮามารุมี ulti เพราะฉะนั้นก็ใครถามนะ พี่ครับโคโนฮามารุมี ulti เปล่า เนี่ย เดี๋ยวเร็วๆนี้น่าจะได้เห็นกันแน่นอนนะครับผม โอเค <laughs> เดี๋ยวไว้มานั่งรีวิวโคโนฮามารุกันทีหลังดีกว่านะครับผม อ่ะโอเคทีนี้นะครับ อี เอ็กซ์ Area จบไปเรามาดูกันที่ Summon กันดีกว่านะครับผมตัวของตู้สุ่มนะครับผมตัวนี้ก็อย่างที่ผมบอกนะครับตู้ All Out มันจะเป็นตู้ rerun รวมใหญ่นะครับผมก็คือตู้อีเวนต์ใหญ่นั่นเองในช่วงของท้ายเดือนอ่ะตู้นี้ก็เป็นตู้ความคุ้มนะครับถามว่าใช้เป็นตู้เริ่มต้นได้ไหมคำตอบคือได้ครับแต่ว่าต้องดูตัวละครในตู้ด้วยนะ สำหรับตัวละครในตู้นี้ที่มันใช้เริ่มต้นได้นะครับในส่วนของการเริ่ม ไอ ดี นะก็จะมีในส่วนตัวซากุระสงครามตัวของป้าซึนาเดะนะครับที่พอถูถ่ายได้แต่ว่าผมว่าซากุระกับรุ่นสามดีสุดทั้งตู้เนี่ยผมคิดว่าตัวเริ่มต้น ไอ ดี อ่ะมีแค่ซากุระสงครามกับรุ่นสามแค่นั้นเองครับผมที่เหลือคือตัวหนึ่งก็ซับกันบ้านนะครับกันบ้านนะครับผมไร้ประโยชน์สองตัวนะครับแถวล่างแล้วก็เอ่อการะก็กันบ้านในอยู่ดีครับโตแสงก็เป็นตัวกันบ้านกึ่งบุกบ้านก็ไม่ได้แบบว่าใช้ได้อ่าไม่ใช้เริ่มต้นได้แต่ก็ถ้าใช้ระยะยาวก็ไม่คุ้มนะครับผมมาดาระก็นะครับผมตัวกันบ้านเพราะฉะนั้นคือยังไงราวอัพกับแซงก็เป็นตัวละครเริ่มต้น ไอ ดี ที่ดีที่สุดอยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องไปอะไรมากเนาะโอเค ตู้การันตีก็ยังอยู่นะครับโอเคสำหรับตู้นี้เนี่ยเอาง่ายคือถ้าเกิดคุณอยากได้อุปกรณ์นินจานะครับสำหรับในการเอาไปใช้เพิ่มระดับตัวละครให้คุณเก่งขึ้นสมมติว่าผมอยากปั้นโทบิเนี่ยสมมติโทบิมีอยู่ในตู้นี้ผมอยากปั้นตัวละครโทบิผมก็สุ่มเอาอุปกรณ์นินจาเนี่ยไปให้โทบิสมมติว่าวันหนึ่งโทบิมันรีคิดได้อุปกรณ์นินจาหกดาวประจำตัวมาผมค่อยย้ายไอ้ตัวอันเนี้ยไปให้ตัวอื่นก็ได้เพราะว่ามันสามารถใส่ได้หลายตัวคือตู้ตัวของ All Out เนี่ยเป็นตู้ที่คุ้มเพราะว่าอุปกรณ์นินจามันสามารถแจกแจงได้หลายตัวมากกว่าหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็คือถ้าเกิดว่าสมมติว่านี่ผมปั้นการะแล้วจู่ๆการะมันกะขึ้นมาเนี่ยผมก็เอาย้ายอุปกรณ์นินจาเนี่ยจากการะคาเซไปให้แบบตัวอิทาจิไปให้ชิซุยไปให้ฮินาตะแล้วแต่นะครับผมหรือแบบว่าผมจะปั้นการะไงแต่ปัจจุบันเนี่ยซากุระไอ ฮินาตะเป็นโบนัสของตัวมิดซัมเมอร์ใช่ไหมผมก็อุปกรณ์นินจาไปให้ฮินาตะใส่ก่อนไงแล้วพอจบกิจกรรมผมก็ค่อยย้ายไปให้ตัวของการะใส่แบบนี้ก็ได้นะครับผมตู้มันค่อนข้างจะคุ้มนะครับผมแต่ก็อันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากได้อุปกรณ์นินจานะครับก็จัดเลยแต่ตู้นี้นะครับเอาถามจริงแล้วผมบอกตรงๆเลยว่าตู้นี้ไม่คุ้มเท่ากับตู้ต้นเดือนตู้ต้นเดือนจะคุ้มกว่านะครับผมตู้นี้มีความคุ้มที่อุปกรณ์นินจานะครับผมแค่นั้นเองส่วนตัวของตัวละครเนี่ยตัวต้นเดือนดีกว่าเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเจอตู้นี้นะครับตู้ราวอัพกับแซมดีกว่าเยอะนะครับผม โอเคนะครับมาที่ตัวของ mission นะครับทาดา ตอนนี้คือแบบเฮ้ยอะไรวะเนี่ยพี่โหมันดูแบบมันดูเป็นทางการขึ้นนะครับมันไม่ใช่ดูแบบโง่ๆแล้วใช่ไหมล่ะแบบว่าเฮ้ยอะไรอย่างงี้เราจะมาไล่กันทีละอันนะครับผม Recommended นะครับผมตัวนี้ก็ไม่จะไม่แน่ใจอ่านออกเสียงถูกไหม ก็จะเป็นในช่วงของอีเวนต์นั้นๆที่มีอยู่ในตอนนั้นนะครับ ปัจจุบันมี Round Up มี Midsummer แล้วก็มีส่วนตัว All Out นะครับผม กดเข้าไปยังหน้ากิจกรรมเป็นเหมือนเดิมนะครับ แต่ interface หน้าเกมเนี่ยมันเปลี่ยนแล้ว ตัวของเมนูกิจกรรมเนี่ยมันเปลี่ยนนะครับผม ก็ให้มันแบบว่าประมาณว่าไงดี ตัวเกมต้องการโชว์แบบหน้ากิจกรรมแบบเต็มๆไปเลยนะครับผม มันก็ยกมาทั้งดุ้นเลยนะครับผม อ่ะ อันนี้กิจกรรม Midsummer นะครับผมให้คุณเล่นเก็บอุปกรณ์นินจานะครับผมต่างๆนานา มีลูกแก้วอัพ status นะครับผมตัวของอุปกรณ์นินจาตำนานด้วยสีเขียวสองชิ้นนี้นะครับที่เป็นดาวกระจายกับตัวของชุดเกราะเนี่ยมันต้านใบช็อตนะครับผมก็ถ้าเกิดใครอยากเก็บก็เก็บได้นะครับผมมีตัวซุ่มนะครับไอตัวกดข้ามนะครับผมอาอาหารหมาที่ไม่รู้เอาไปทำอะไรได้นะครับผมคือ มันไม่จำเป็นอ่ะ <laughs> มันไม่จำเป็นนะยุคนี้เราทำกันใบ้กันช็อตกันอยู่แล้วครับผมกุญแจนะครับ uplink board จากกระเงินบาบาบานะครับแต่ว่าเราก็พยายามหาอุปกรณ์นินจากันเอาละกันนะตัวของอันนี้นะครับเล่นไปเรื่อยๆก็น่าจะปลดล็อกตัวของ stage ในการได้การ์ดกันเนาะ โอเค ก็ตัวของอันเนี้ยมันมีง่ายขึ้นมาอย่างหนึ่งคือมันจะมีตัวของไอแถบด้านบนมาใช่ไหมเอ่ยให้เราสามารถกดหน้าเมนูได้เลยแบบเวลากิจกรรมไหนมันเชื่อมโยงกันไหนเนี่ยอันนี้มี list นะครับผมแต่ว่าแนะนำตัวของกิจกรรมนะครับผมโอเคอันนี้เป็น achievement นะครับผมก็คือความสำเร็จในส่วนตัวกิจกรรมนะครับผมโอเคมาที่ตัวของ all out นะครับ all out ก็มีแค่ของรางวัลกล่องสองอย่างนะครับผมก็จะมีในส่วนตัวตรงนี้นะครับผมแจกของรางวัลเราอ่านซ้ำแล้วเนาะแล้วก็ตัวของการ์ดซาราดะอันนี้ผมยอมรับว่าสวยนะครับผมก็การ์ด all out ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะครับทำสวยจริงแต่รอบที่แล้วผมผิดหวังของอินดาอาชูราคือแบบตัดไปนะครับผมอีเวนต์นะครับผมก็มันจะมีอย่างเลยนะอ่ะอันนี้คืออีเวนต์ของเกมนะครับผมอีเวนต์เกมก็จะมี Round Up Surprise แล้วก็ All Out เรียงสามอย่างอันนี้คืออีเวนต์หลักๆของเกมคือการที่ตัวเกมทำหน้าเมนูอย่างเงี้ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างรู้ไหมครับตัวเกมสามารถยัดกิจกรรมอื่นเพิ่มเข้ามาได้แล้วเพราะเมื่อก่อนเนี่ยมันมีแค่หกอย่างไงมี Story ใช่ไหมมี Round Up มี Special มี Attack มี Surprise แล้วก็มี All Out หกอย่างเต็มหน้าจอแล้วแต่ตอนนี้ที่มันทำเป็นแบบเนี้ยมันแบ่งได้เลยเอาทุกอย่างรวมไว้ที่อันเดียวกันไอตัวนี้คือกิจกรรมถาวรนะครับแบบเป็นกิจกรรมหลักนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นในส่วนของตัว Ninja Way Story นะครับผมอันนี้เป็นส่วนของตัว Attack Mission นะครับย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับผมอาจจะไม่คุ้นชินนะแต่ก็อืมก็พยายามฝึกๆเอาละกันนะครับเดี๋ยวก็ชินเองเหมือนกับหน้าอัพตัวละครนะครับผม อีเวนต์นะครับผมก็มีสามอย่างหลักๆของเกมและที่มันปรับใหม่แล้วดีต่อคุณผู้ชมทุกคนนะครับก็คือตัวของระยะเวลากิจกรรม เออตัวนี้มันมีกิจกรรมมันมีระยะเวลากิจกรรมบอกแล้วว่าเอ้ย All Out หมดวันนี้นะนะครับ Round Up จบวันนี้นะ SAM จบวันนี้นะนะครับซึ่ง SAM จบไปแล้วนะครับผมก็โอเค SAM มาเลือกเทวรูปมามาเป็นตัวของอันเนี้ยผมรู้สึกแบบ อยากได้ใครอยากอยากได้มาดาระมั้ง <laughs> เออว่ากันไปนะครับผมโอเคก็มี Round Up บอกเวลาว่ามันจะจบในอีกเจ็ดวันนะนะครับผมแล้วก็ตัวของ All Out ก็จะจบในอีกเจ็ดวันสิบห้าชั่วโมง Special Mission นะครับผมก็มีในส่วนตัวอันเดียวก็คือตัวของกิจกรรม Midsummer นะครับผมมีระยะเวลาด้านล่างบอกนะว่าสามสิบแปดวันนะครับผมโอเคอันนี้เป็นกิจกรรมถาวรนะครับผมเป็นกิจกรรมแบบว่าอ่าต้องบอกว่าไม่ใช่กิจกรรมต้องเรียกว่าว่า dungeon ถาวรประจำเกมในส่วนของการหาของต่างๆไม่ว่าจะเป็นจักระเงินตัวของ Hero Gem Hero Fragment เหมือนเดิมนะครับตัวของหินอัพการ์ด skill นะครับผมตรงนี้ก็เป็นกบอัพ skill นะครับผม โอเค แล้วก็ในส่วนของตัวสุดท้ายก็คือตัวของการหาเงิน เอ้ย การหาอุปกรณ์นะครับ ในส่วนของการอัพ link board ซึ่งมันมีข้อเสียอย่างหนึ่งนะ ตัวเวลาที่มันทำหน้า interface แบบเนี้ย มันจะต้องทำการแบบว่าโหลดนะครับ ทุกหน้าพร้อมกันเพื่อให้เราสามารถกดได้แบบเนี้ยนะครับผม เพราะฉะนั้นคือมันอาจจะแบบมี delay นิดนึงนะ ถ้าเกิดเครื่องใครไวก็อาจจะมาไวนะครับผม โอเค ถ้าเกิดมันขึ้นว่า new แบบนี้ก็หมายความว่าคุณยังไม่ได้เล่นอไอคุณยังไม่ได้เล่น Attack Mission นะ เพราะฉะนั้นก็คือไปเล่นซะอะไรแบบนี้ ตัวเกมมันจะบอกประมาณนี้ครับ มันเลยขึ้นเป็นจุดแดงๆ อีเวนต์ก็มีตัวของ All Out ที่ผมยังไม่ได้เล่นนะครับผม ถ้าเกิดเล่นมันก็จะขึ้นเคลียร์ ถ้าเกิดทำได้ครบทุกอย่างที่มันกำหนดก็จะ complete Special นะครับ ก็มีตรงนี้นะครับผม แล้วก็อันนี้คือกิจกรรมที่มีให้เล่นอยู่ในปัจจุบันนะครับ ว่าเฮ้ยนี่กิจกรรมที่กำลังจะหมดเวลานะ ก็รีบไปเล่นซะอะไรอย่างนี้นะครับ เป็นอีเวนต์ขึ้นมาว่าให้มันเด่นๆว่าสมมุติว่าคุณกด mission มาปุ๊บอ๋อมีอีเวนต์อย่างนี้นะ อย่างนี้อย่างนี้ เราก็ไปเล่นอีเวนต์ซะนะครับผม ก่อนที่มันจะหมดเวลา แล้วก็มาดูอันอื่นว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ผมว่าหน้า interface แบบเนี้ยมันเข้าใจง่ายดีนะครับผม มันแบบว่าแบ่งเป็นโซนเลยนะครับ อันนี้คืออีเวนต์นะ อันนี้ก็คือแบบกิจกรรมถาวรนะ มันจะมีตัวของ dungeon แบบนี้อย่างนี้อะไรอย่างนี้นะครับ มันทำให้เราสามารถเพิ่มอย่างอื่นเข้าไปได้ เพราะว่าปัจจุบันในอีเวนต์ในเกมหลักๆมีอยู่สามอย่างก็คือตัวของตามที่ผมบอกคือ all out special แล้วก็ round up ใช่ไหม ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันอยากจะเพิ่มมา มันก็แค่แบบเลื่อนหน้าจอไปแล้วก็ใส่เพิ่มเข้ามาอีก อย่างนี้ได้เลยนะครับผม เพราะฉะนั้นก็คือเป็นการวางแผนที่ดี เพราะคิดว่ายังไงในอนาคตน่าจะต้องมีอยู่แล้วแหละนะครับผม ดีแล้วแหละครับที่ตัวเกมทำแบบนี้นะครับผม โอเค แต่ว่าหลายคนอาจจะไม่คุ้นชิน เพราะฉะนั้นก็พยายามปรับตัวเอาละกันนะครับผม สุดท้ายคือในส่วนของตัวการอัพการ์ดนะครับ รูปแบบของการอัพ skill อันนี้ผมโคตรดีใจเว้ย ผมดีใจมากนะครับผมอ่าถ้าเกิดสมมุติผมต้องการอัพ skill อ่าป้าเมย์นะครับผม คุณจะเห็นว่ามันมีสองแถวนะครับผม ก็แถวบนนะครับผมจะเป็นในส่วนของตัวการ์ดซ้ำนะครับผมการ์ดของตัวละคร แถวล่างจะเป็นในส่วนของการ์ดกบนะครับ ซึ่งขอหยาบนิดนึงนะ กูไม่ต้องมานั่งกดทีละสิบใบเลยเว้ย สามารถกดปุ๊บ ผมมีกบสีเขียวสามร้อยไง ผมกดปาบ ด่า เห็นไหม เนื้อ เนื้อ เนื้อเป็นไง ผมสามารถเลือกให้เลเวลสุดไปได้เลย เลือกได้เลยว่าจะเอากี่ใบ จะเอากี่ใบนะครับผม อะไรแบบนี้ อันนี้คือแบบว่าความสะใจส่วนตัวนะครับ ผมขออยากขออนุญาตหยาบนิดนึงนะ คือแบบว่าผมมีการ์ดเขียวอยู่สามร้อยใบคุณ เวลาผมนั่ง stream เนี่ย เออ ผมต้องมานั่งกดทีละสิบใบ สิบใบ สิบใบ แล้วก็อัพ สิบใบ อัพ แล้วคือแบบ โอ้ นี่คือระบบที่ช่วยชีวิตผม แต่ผมอยากจะดีใจกว่านี้ถ้าเกิดว่ามันเป็นระบบแบบลาก <laughs> ถ้ามันลากได้ ผมเข้าใจอยู่ว่าคอนเซปต์ตัวเกมเนี่ยมันยังคงคอนเซปต์ตัวของการกดปุ่มไว้ แต่คือแบบลากจะดีใจมาก เออ นะครับผม โอเค ก็ถือว่าโอเคนะครับผม ก็ทุกมีทุกอย่างนะครับ กบอัพ ulti เจ็ดดาวนะครับ ก็มีนะครับผม อะไรแบบนี้ แล้วก็ตัวของการกบอัพ ulti ห้าดาวนะครับผมเองก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็สู้ๆแล้วกันนะครับผม ง่ายๆเลยระบบนี้คือแบบว่าทำมาดีมาก ทำให้คุณเห็นเลยว่าคุณมีการ์ดกบกี่ใบอะไรอย่างนี้ ไม่ต้องไปกดดูตรงหน้านี้เลย คุณกดมาคือแบบคุณรู้เลยว่าคุณมีกบอะไรอะไรยังไงกี่ใบบ้างนะครับ แบบเลือกได้เลย มีนี้แบบ อ่า ใส่ไปเลยห้าใบ กดโอเคนะครับ <laughs> อะไรแบบนี้ โอเค ทีนี้ก็สุดท้ายคือตัวของ Limit Break เนาะ ก็จะมีส่วนตัวป้าซูนาเดะนะครับ อัพมาหนึ่งใบนะครับ ก็จะแบบสั้นๆเนาะ Limit Break บวกหนึ่งนะครับ ทำการ Recover ซี พี นะครับ Slow Movement กับศัตรูที่โดนนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัว เอ้ย ไม่ใช่ผิดผมขอโทษ <laughs> ผิดตัวนี่หว่า มันโทบิ เออ ของป้าซูนาเดะเนี่ย ป้าซูนาเดะนะครับ Limit Break บวกหนึ่งติด Slow Movement กับตัวละครที่โดน Limit Break บวกสองลดการสถานะศัตรูได้ ห้า วินาทีเหมือนกับจิระยะนะครับ เอาแบบ สอง อันนี้หลักๆเนาะ บวกสามมันค่อนข้างยาว แล้วก็มาที่ตัวของตัวต่อมานะครับผม ก็จะมีตัวของอ่าฮินาตะใช่ไหมซัมเมอร์นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันซิ ตัวของฮินาตะซัมเมอร์นะครับ Limit Break ก็เพิ่ม Attack นะครับ กับ Movement Speed เมื่อกดใช้งาน skill นะครับผม แล้วก็ชึบไม่มี อ๋อมีส่วนตัว buff อมตะนะครับผม เอาหลักๆเนาะ Recover เอช พี ซี พี นะครับผม Movement Speed แล้วก็โอเคยังเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมก็มีแค่อมตะนะครับผมหลักๆกับ Recover โอเค ต่อมานะครับผมเอาไปแบบเร็วๆเนาะนี่ครับลูกรักผมโทบินะครับ มาดูที่ ulti โทบิกันก่อนนะครับ มีคนเดาถูกเนาะว่าโทบิจะรีคิดนะเอ้ยจะ Limit Break นะครับ โอเคผมก็ดีใจแหละนะครับ โอเค ได้ Movement Speed เพิ่มขึ้นมากดใช้งานเนาะครับผม แล้วก็ได้ทำการลดเกราะเนาะถ้าเกิดผมไม่แน่ใจนะ แล้วก็มีติด Parasite ด้วย แล้วก็ในส่วนของ Limit Break บวกสองนะครับ ผม Movement Speed เหมือนเดิมนะครับ เพิ่ม Attack Ninjutsu Cooldown อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นลด cooldown ลงครึ่งหนึ่งมั้งนะครับ เพราะส่วนใหญ่คือ ulti ห้าดาวมันจะ Limit Break ประมาณเนี้ยลด cooldown ลงครึ่งหนึ่งบวกสามนะครับ ลดอมตะศัตรูได้สามวินาทีนะครับผม ส่วนใหญ่จะอยู่ที่แบบนี้แหละ โอเค แล้วก็สุดท้ายคือตัวของ skill ประจำตัวของโทบิ อันนี้ผมแบบว่าขอภูมิใจนำเสนออย่างมากนะครับผม ขออนุญาตอัพอวดเลยได้ไหม คลิปนี้ยาวนิดนึงนะครับผม คลิป All Out มันจะยาวเพราะว่า All Out เป็น patch ใหญ่ของทุกทุกทุก patch อยู่แล้วนะครับ เป็นเป็น patch ใหญ่สุดนะครับผม โอเค การ์ดลูกพ่อสีอยู่ไหนเอ่ย ชึบชึบอ่า <laughs> การ์ดโทบีเนี่ยที่จริงแล้วผมมีอยู่เท่าไหร่ ผมมีอยู่แปดใบ ผมมีพอแบบสมมติไอผมมีพอสำหรับการ Limit Break บวกสามเลยนะคุณ ผมมีเก็บไว้พอเลย แต่คือเมื่อตอนช่วงกิจกรรมอ่าอะไรนะ ตอนที่อิทาจิแสงอุสารีคิดอะตู้ไอตัวการ์ดผมเต็มเว้ย พอการ์ดเต็มผลเป็นไงครับ <laughs> ก็ต้องขาย แล้วพอขายปุ๊บหนึ่ง patch ถัดมาโทบิแม่ง Limit Break แบบเศร้าใจกับที่ขายไปนะครับผม แต่ว่าการ์ดมันเท่นะครับไอโทบิเนี่ย โอเค อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขออัพอวดหน่อยอย่างนั้นให้บวกสองไปเลย ก็ตัวของกิจกรรมอื่นๆก็เหมือนจะหมดแล้วเนาะนะครับผมตู้สุ่มก็แนะนำไปแล้วว่าถ้าเกิดใครอยากได้อุปกรณ์นินจาก็สามารถสุ่มได้เลยนะครับผม แล้วก็กิจกรรมตัวของอ่า <coughs> อ่า อี เอ็กซ์ Area นะครับ ก็จบไปแล้วถ้าเกิดว่าใครที่อ่าสนใจก็ไปนั่งเล่นได้นะครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไปรีวิวโคโนฮามารุ <laughs> นะครับผม แล้วก็อ่าสุดท้ายก็คือในส่วนตัว All Out นะครับผมก็กิจกรรมเหมือนเดิมนะครับผม เออ ถ้าเกิดว่าเรากดไว้ที่หน้าไหนทิ้งไว้เหมือนจะอยู่หน้านั้นใช่ปะชึบ อ่าโอเค โอเค งั้นผมก็กดที่หน้านี้ทิ้งไว้ เวลาที่จะมาเล่นตัวของ Attack Mission อะไรแบบนี้ <laughs> All Out Mission นะครับ เดี๋ยวเจอกันใน live stream เหมือนเดิมแหละนะครับผมสำหรับคนที่มาดูในวันนี้นะ ก็ตามนั้นนะครับ ของรางวัลก็ไปเก็บเอา เดี๋ยวรอดูใน live stream เอาแล้วกันเวลาผมเล่นนะครับผม ใครที่มาดูย้อนหลังก็ไปนั่งดูใน live stream ได้นะครับผม พิมพ์ว่า All Out Number สิบหก ก็ได้นะ เดี๋ยวผมก็จะเจอขึ้นให้ ส่วนกิจกรรมตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเอาไว้มานั่งเล่นให้แบบทีเดียวเนาะ เก็บตั๋วแล้วมานั่งเล่นทีเดียวเลยแล้วกันนะครับ จะนั่งแบบเป็นกาชา กาชาแบบ เออ นะครับ กาชากล่อง drop นะ โอเค งั้นก็หมดแล้วนะครับผมสำหรับตัวของอัปเดต patch เก้าจุดแปดจุดสาม นะครับผม ก็เผื่อคนไม่ทราบนะครับ มันขึ้นหน้าเกมว่า เก้าจุดแปดจุดศูนย์ ก็จริง แต่ว่ามันจะมี หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง คือ Round Up สอง คือ S A M แล้วก็ สาม คือ All Out นะครับ ฉะนั้นก็คือนี่คือ เก้าจุดแปดจุดสาม นะครับผม เจอกันอีกครั้งหนึ่งในส่วนของอัปเดต patch ก็คือ เก้าจุดแปด เอ้ย เก้าจุดเก้า นะครับ patch เก้าจุดเก้า ก็จะเป็นในส่วนของเดือนหน้านะครับ เพราะฉะนั้นก็เจอกันในอีก เจ็ด วันสำหรับตัวของอัปเดต patch ใหญ่เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวก็จะมีลงกิจกรรมต่างๆนานาของตัวเกมให้ใน เจ็ด วันนี้แบบรัวๆแน่นอนนะครับผม โอเค เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าและ live stream ไป ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าสนใจอยากสอบถามตรงไหนก็พิมพ์ไว้ที่กล่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ มีประมาณนี้สำหรับตัวของคลิปวิดีโอนี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า และ live stream ถัดไป ทำไมมันรู้สึก lag วะ รู้สึกมันแบบว่า เอ้ย มัน มันโหลดนานไปไหมอะไรอย่างนี้นะครับผม โอเคนะครับ ขอเช็คนิดนึงสุดท้ายละ โอ้ มันจะยังเหมือนเดิมนะครับ ผมไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะ โอเค อี เอ็กซ์ Area Part ที่สี่ เดี๋ยวค่อยเจอกันนะครับ ไปละครับ บ๊ายบาย